PIX4Dsurvey เป็นโปรแกรมบริหารจัดการ Point Cloud สำหรับการทำแผนที่โดยเฉพาะ โดยโปรแกรมมีฟังก์ชันในการจัดการ Point Cloud เช่น การนำ Point Cloud จากหลายแหล่งมาทำการ Register กันในบนตัวโปรแกรม การ Classify Point Cloud การสร้าง Grid Spot Elevation การสร้างโมเดลข่ายสามเหลี่ยมหรือว่า Thin Surface หรือการสร้างเส้น Contour Line ในส่วนของตัวโปรแกรมจะรองรับข้อมูล Point Cloud จากหลากหลายแหล่งข้อมูล เช่น ข้อมูลจาก LiDAR หรือ Point Cloud จากโปรแกรมด้าน Photogrammetry โดยตัวโปรแกรมจะรองรับนามสกุล .las และ .laz โปรแกรมสามารถนำเข้าข้อมูลโดยวิธีการ drag and drop ได้โดยตรง ในตัวอย่างจะเป็นการนำเข้าข้อมูล LiDAR 1 ข้อมูลและข้อมูล Point Cloud จาก Photogram อีก 1 ข้อมูล ข้อมูล LiDAR จะมีทั้งหมด 61 ล้าน point และข้อมูลจาก Photogram จะมีทั้งหมด 13 ล้าน point จากนั้นจะทำการนำข้อมูล Point Cloud ทั้งหมดมาทำการ Classify โดยใช้ฟังก์ชัน Terrain Filter ในการ Classify เราสามารถปรับพารามิเตอร์ต่างๆของฟังก์ชัน Terrain Filter จากนั้นเมื่อเราปรับเสร็จเรียบร้อยให้เรากด Terrain Filter ตัวโปรแกรมจะทำการ Classify ตัว Point Cloud ให้เราออกเป็น 2 กลุ่ม คือ 1 Terrain Terrain จะเป็นข้อมูลของพื้นผิว หรือข้อมูลดินหรือ Ground 2 Non Terrain Non Terrain จะเป็นข้อมูลของสิ่งปลูกสร้างต่างๆ หรือว่าต้นไม้หรือหญ้าต่ำๆที่เราไม่ต้องการใช้งาน ในการ Classify เราอาจจะเห็นข้อมูลบางอย่าง เช่น หญ้าต่ำๆอาจจะไม่ถูก Classify ไปเป็น Non Terrain เราสามารถปรับพารามิเตอร์ที่ Terrain Filter ได้ ยกตัวอย่างเช่น พารามิเตอร์ above ground day hole เราสามารถปรับให้มันต่ำลงได้ ในกรณีที่เรามีพุ่มหญ้าเตี้ยเยอะๆ มันจะทำให้เราได้ข้อมูลที่ดีขึ้น เมื่อเราทำการรันโปรแกรมอีกครั้ง จะเห็นได้ว่าในตัวโปรแกรมมีการ Classify ที่ดีขึ้น เราสามารถ Classify เพิ่มเติมด้วยตนเอง โดยการลากเมาส์ของเราไปที่บริเวณที่ต้องการ จากนั้นเปลี่ยน Non Terrain เป็น Terrain ขั้นตอนนี้จะเป็นการ Classify ด้วยตนเอง ทำให้ข้อมูลที่ Classify มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น จากนั้นจะเป็นขั้นตอนการสร้าง Grid Spot Elevation การสร้าง Grid Spot Elevation จะเป็นการสร้างจุดระดับบนพื้น terrain ของเรา โดยโปรแกรมจะสร้างจุดระดับตามพารามิเตอร์ที่เราเซตเอาไว้ ให้เราไปที่ Grid of Point จากนั้นเลือกพารามิเตอร์ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น Grid Type จะมีให้เลือกอยู่ 3 รูปแบบ เช่น Regular Regular จะเป็นการสร้าง Grid Spot Elevation ทุกๆ Spacing ที่เราตั้งไว้ เช่น เราตั้งไว้ที่ 2.5 เมตร ระบบจะทำการสร้างจุด Spot Elevation ทุกๆ 2.5 เมตร การสร้าง Grid Type แบบ Smart จะเป็นการสร้างจุด Spot Elevation ทุกการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิว เช่นเราเซตไว้ที่ 5 เซนติเมตร ระบบจะทำการสร้างจุด Spot Elevation ทุกการเปลี่ยนแปลงของระดับพื้นทุกๆ 5 เซนติเมตรตามที่เซตไว้ ขั้นตอนนี้จะเป็นการขจัด Point Cloud ที่เราไม่ได้ใช้งาน ออกไป ทำให้ Point Cloud จาก 70 ล้าน Point เหลือแค่ 10,000 Point ทำให้ไฟล์ของเราเล็กลงมาก สามารถนำไปใช้งานกับโปรแกรมอื่น เช่น AutoCAD Civil 3D ได้โดยไม่สะดุด การสร้างพื้นผิวสามเหลี่ยม Thin Surface เป็นการสร้างพื้นผิวจาก Grid Spot Elevation ของเรา เพื่อขึ้นเป็นโมเดลข่ายสามเหลี่ยมแบบ 3 มิติ โดยสามารถเลือกได้ 2 รูปแบบ คือแบบ Quick คือแบบไม่ตัดขอบ และแบบ Smart Edge คือแบบตัดขอบของพื้นผิว การสร้างเส้น Contour Line เราสามารถสร้างในฟังก์ชันของ Contour Line สามารถเซต Contour Line Interval ได้ การ Export ข้อมูลเราสามารถ Export ข้อมูล Point Cloud เป็น .las และ laz ได้ Grid of Point เราสามารถ Export เป็นไฟล์ DXF Shapefile LAS LAZ ได้ Thin Surface เราสามารถ Export เป็นไฟล์ LandXML ได้ Contour Line สามารถ Export เป็น DXF ได้ สนใจติดต่อทดลองใช้โปรแกรมได้ที่ Line @SDM Thailand